สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับสู่บ้านหน่อยยายลินอินดี้สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อค่ะเมื่อนี้ยายลินก็มานั่งแพแวอยู่เมืองแว่หมัดคือเก่านั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าต่างสถานที่เนาะค่ะนะด้านหลังที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือโรงแรมเกสต์เฮาส์ต่างๆรถบัสที่เห็นนั่นก็คือคณะทัวร์ที่เพิ่นมาพักตามโรงแรมต่างๆนะคะ ช่วงนี้แขกยังบ่ทันได้ตื่นพี่น้องจ๋ายายลินก็เลยถือโอกาสมาย่างออกกำลังกายเว้าคลิปต่างๆ ให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะนะค่ะมื้อนี้ยายลินมีแนวสิเว้าให้พี่ให้น้องฟังคิดว่าเมียฝรั่งหลายๆท่านก็คือสิเจอคำถามที่แบบยายลินเจอเนาะค่ะเนาะแม่ป่วยแทบตายเป็นหยังคือบ่กลับบ้านมาอยู่ดูแลแม่บ่มาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เนาะค่ะเนาะคิดว่าเมียฝรั่งหลายๆท่านสิถืกตั้งคำถามนี่บ่อยครั้งนะคะ ซึ่งคลิปนี้ยายลินก็ขอเว้าสู่พี่สู่น้องฟังความในใจ Morning ขอเว้าสู่พี่สู่น้องฟังความในใจเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจังได Morning <laughs> Thank you very much เอออะไรฝรั่งก็ได้ค่ะเว้าให้พี่ให้น้องฟังว่า เป็นหยังเมียฝรั่งแม่ป่วยกะด้อกะเดี้ยคือบ่กลับมาบ้านเบิ่งแม่แหน่พี่น้องเอ้ยยายลินก็อยากสิเว้าเนาะค่ะเนาะอยากสิบอกว่าสำหรับเมียฝรั่งที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนแล้วตั้งรกรากปักฐานอยู่เมืองนอกแล้วนี่การที่สิหวนกลับไปบ้าน ไปดูแลบิดามารดา มันเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้อยู่ดอกพี่น้องจ๋าเฮ็ดได้ถ้าสิเฮ็ดนั่นน่ะ แต่ว่าถ้ากลับบ้าน เงินบ่มีพี่น้องจ๋าเงินบ่มี เงินบ่มีสิเอาอิหยังซื้อกินสิเอาอิหยังพาแม่ไปหาหมอ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บ้านเฮาถึงแม้นว่าค่าใช้จ่ายสิถูกกว่าอยู่เมืองนอก แต่ทุกอย่างก็ต้องใช้เงินซื้อบ่ล่ะพี่น้องค่ะ ทุกอย่างต้องใช้เงินซื้อเหมารถพาแม่พาพ่อไปหาหมอนี่เฮาก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันรถเพิ่นเด้ค่ะ พี่น้องคะเอ้าบ้านนี่ลูกผู้อยู่บ้านก็มีหลายคนเด้ผู้ใดอยู่บ้านก็ต้องแบ่งหน้าที่เบิ่งกันไป เท่าที่เบิ่งได้แม่นบ่พี่น้องบ่ได้เกี่ยงตั้งแต่ว่าเมียฝรั่งเด้พี่น้องค่ะ เมียฝรั่งผู้จั่งหนึ่งเพิ่นก็บ่ได้สะดวกที่สิได้กลับไปบ้านพี่น้องเอ๋ยเงินทองบ่มี กลับไปบ้านเงินบ่มีให้แม่ซื้อกิน เงินบ่มีพาแม่ไปหาหมอก็สิยากอีกเด้พี่น้อง มันบ่ได้เรื่องง่ายๆนะคะ แล้วการที่สิกลับไปเมืองไทยคัน เงินบ่มีติดมือไปยากผู้ใดก็สิยากเมียฝรั่งคือเก่า หลายๆคนที่เว้าออกมาก็บ่ได้ว่าเอานี่เงินไปซื้อกับข้าวกินเด้อพาแม่ไปหาหมอเด้อเพิ่นก็บ่ได้ให้เด้พี่น้อง ค่ะ นอกจากเงินที่เมียฝรั่งที่มีติดโตไป พี่น้องจ๋าเมียฝรั่งส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะยายลินบ่ได้เหมารวมทั้งหมดนะคะ เมียฝรั่งส่วนหนึ่งเพิ่นก็ทำมาหากิน พอได้กินได้อยากเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปสืบมื้อพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินทองสิเก็บหลวงเก็บหลายพอไปเป็นทุนเป็นฮอน กลับไปอยู่บ้านอยู่ซองกลับไปอยู่บ้านอยู่ซองเงิน 2-3 แสนนี่หันใจเข้าออก2 บาทก็เบิดแล้วพี่น้องค่ะ เสียให้เฮ็ดจั่งใดเงิน 2-3 แสนนี่ เก็บมาบ่แม่นน้อยๆปีเด้สัวสิได้เงิน 2-3 แสน ที่เว้านี่บ่ได้ว่าเสียดายเงินเด้พี่น้อง ค่ะมันบ่มี มันบ่มีพี่น้องค่ะกลับบ้านทั้งเที่ยไปเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ป่วยนี่เอาเฮาก็ต้องกินต้องใช้เนาะส่วนผู้อันเมียฝรั่งนี่อุกอังพอตายแล้วพี่น้องเอ้ยแม่ก็ป่วยเฮ็ดจั่งใด พี่น้องเฮ็ดจั่งใด เมียฝรั่งบ่แม่นผู้วิเศษบ่มีผู้ใดเป็นผู้วิเศษในโลกใบนี้เนาะค่ะเนาะที่สิเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามความต้องการเจ้าของบางคนมีเงินพี่น้องมีเงินผัวเลี้ยงดีคือหยังนี่มีเงินโอ้ยอยากกลับเมืองไทยปีละ อันจักเที่ยก็ได้พี่น้องจ๋า แต่เป็นตายมา เพิ่นก็บ่สามารถที่สิไปดูแล ให้ทันท่วงเวลาตามที่ ใจเพิ่นปรารถนานะคะสำหรับผู้ที่เพิ่นมีเงินน่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นสิได้กลับไปเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ทันท่วงทีเด้ สิว่าหยังตั้งแต่ผู้บ่มีเงินตั้งแต่ผู้มีเงินก็เฮ็ดบ่ได้เนื่องจากว่าช่วงจังหวะเวลานำแหน่ องค์ประกอบหลายๆอย่างนำแหน่เนาะค่ะเนาะค่ะยายลินเว้านี่ยายลินบ่ได้เว้าเพื่อหลีกเลี่ยงการที่สิกลับไปบ้านนะคะค่ะโตของยายลินเองยายลินก็อยากกลับไปเบิ่งแม่บ่แม่นว่ายายลินบ่ได้อยากกลับค่ะ แล้วก็บ่แม่นว่ายายลินบ่เคยดูแลแม่เจ้าของนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ยายลินใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย ยายลินก็อยู่บ้านนำแม่ได้เทื่อละปีพี่น้อง อยู่กับแม่ได้เทื่อละปียายลินก็ต้องออกจากบ้านไปทำมาหากินหาเงินหาทองส่งบ้านแล้วหาเงินหาทองส่งมาให้พ่อให้แม่กินยายลินบ่เคยได้อยู่บ้านดอกยายลินเป็นคนหาเงินพี่น้องค่ะหาเงินแต่บ่เคยมีเงินพี่น้องค่ะ ดังนั้นแล้ว คำเว้าที่ว่า เป็นหยังคือบ่กลับมา เบิ่งแม่แม่ป่วย มันก็อยากกลับล่ะพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่มีเงินเนาะยายลินก็เว้าตรงๆจั่งซี้ล่ะ ยายลินก็มีแต่พอได้กินสืบมื้อซื่อๆ แล้วยายรินสิกลับไปจั่งใด ลูกยายรินสิอยู่จั่งใดอยู่นี่นะ ถ้ายายรินบ่ได้เฮ็ดงาน ยายรินก็บ่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน ถึงลูกยายรินสิใหญ่แล้ว เขาก็ยังปีกยังบ่แข็ง ออกไปทำมาหากินดูแลเจ้าของยังบ่ทันได้ ยายรินบ่สามารถที่สิเฮ็ดทุกๆอย่างให้มันได้ ให้มันถูกมันต้อง ตามความจุดประสงค์ของไผหลายๆคนได้ดอกพี่น้องคะ ยายรินก็เลยต้องเลือกหวานอมขมกลืน ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแบบนี้ บางครั้งมันก็ดูดีพี่น้อง แต่หลายครั้งมันก็ต้องยอมรับกับชีวิตที่เฮาเลือกมาแล้วแม่นบ่ ยายรินก็เฮ็ดได้แค่โทรหาแม่ว่า แม่ลูกกลับบ่ได้เด้ แต่ว่าน้องชายยายรินก็เบิ่งแม่อยู่บ้านอยู่พี่น้องจ๋า แต่ว่าขอร้องอย่าถามคำนี้เถาะ มันเจ็บปวด มันเจ็บปวดกับหัวใจของเมียฝรั่งอีหลี บ่มีไผดอกที่สิบ่ห่วงพ่อแม่นะ พ่อตายยายรินก็บ่ได้เห็น บ่ได้ไป แม่ก็มาป่วยซ้ำร้ายตอนนี้ ยายตายยายรินก็บ่ได้ไป ชีวิตที่มาใช้อยู่ต่างแดนเนี่ย มันเป็นชีวิตที่ถูกตัดขาดจากครอบครัวไปโดยปริยายพี่น้อง บางคนอยากกลับบ้านบ่มีเงินไปเผาพ่อเผาแม่ก็มี คนเหล่านั้นเป็นตาลิโตนเด้พี่น้อง ก็คือยายรินนี่ล่ะ ห่วงก็ได้แต่ห่วง คิดก็ได้แต่คิดเนาะค่ะเนาะ ก็ส่งได้แต่ปัจจัย ส่งได้ตั้งแต่เงินไปดูแลเพิ่น ดังนั้นแล้วก็สิขอเว้าแทนเมียฝรั่งหลายๆท่านในคลิปนี้นะคะว่า เมียฝรั่งบ่สามารถที่สิเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างได้ในครั้งในคราวที่ต้องการดอกพี่น้อง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องขับเคลื่อนด้วยเงินทั้งนั้นค่ะ เม็ดเงินใหญ่ๆทั้งนั้น กับการที่สิกลับไปบ้านไปดูแลแม่นี่ เฮาก็ต้องสละงานอยู่นี่ สละทุกอย่างอยู่นี่ แล้วลูกล่ะ กลับไปบ้าน ถ้าเกิดว่า เว้าแล้วก็ให้ลาวอยู่ดีมีแฮง เกิดว่าแม่บ่อยู่ ยืนอยู่นำ อะ สิ้นแม่ไปแล้ว ยายรินสิเฮ็ดอิหยัง บุคคลผู้นั้นเพิ่นว่าตั้งแต่กี้แต่ก่อนยังอยู่ได้นั่นเด้ บ้านเป็นหยังคือสิอยู่บ่ได้ แม่นแล้ว แต่กี้แต่ก่อนเฮายังแข็งแฮแข็งแฮงเฮ็ดไร่ไถนาได้ ซุมื้อนี้มันบ่แม่นแล้ว เคิ่งคนแล้ว เหี่ยแฮงก็ถอย สิให้ไปสู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่าก็บ่ไหวแล้ว อันนี้ก็ความคิดของไผของมัน ยายรินก็บ่ตำหนิดอกสำหรับผู้เพิ่นติติงมาเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ ที่ติติงมาในทางด้านลบแล้วก็ด้านบวก ยายรินก็รับฟังได้เบิดนั่นล่ะพี่น้องคะ แต่ว่ายายรินสิเฮ็ดได้มากแค่ใดก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝากกำลังใจให้เมียฝรั่งสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ทุกคนทำดีที่สุดในจุดที่ทำอยู่แล้ว บ่สามารถเฮ็ดให้ถืกอกถืกใจผู้ใดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่รู้ดีที่สุดก็คือเมียฝรั่งนั่นล่ะ ว่ามีกำลังที่สิเฮ็ดตรงจุดนี้ได้แค่ใด การที่ไม่ได้กลับไปบ้าน การที่ไม่ได้กลับไปดูแลพ่อแม่ในช่วงยามเจ็บไข้ได้ป่วย เมียฝรั่งเหล่านั้นไม่ใช่คนอกตัญญูนะคะ ค่ะ เพียงแต่ว่าสถานการณ์ทางด้านการเงินและอีกอื่นๆ มันบ่สมประกอบ มันบ่มี องค์ประกอบ มันบ่ให้พี่น้อง มันก็ไปบ่ได้ ดังนั้นคลิปนี้ยายรินก็ฝากไว้ถึงหลายๆ ท่านที่สอบถามเมียฝรั่งต่างแดนมาเนาะค่ะเนาะ ทำไม เจ้าสิตั้งคำถามหลากหลายคำถามก็ตั้งได้ค่ะ แต่คนที่รู้ดีที่สุดก็คือเมียฝรั่งผู้นั้นล่ะค่ะ ว่าเพิ่นเป็นหยังจั่งค่อยเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็คือคำตอบอีกคลิปหนึ่งที่ยายรินสิบอกกล่าวออกไป เพื่อว่าหลายๆ ท่านอาจสิเจอสถานการณ์คือกันกับที่ยายรินเจออยู่เด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ มื้อเช้านี้ มื้อนี้ก็สิค่อนข้างน้ำตาไหลแต่เช้าพี่น้องคะ มันก็สะเทือนใจเนาะค่ะเนาะ ยอมรับว่าสะเทือนใจ เพราะว่าผู้อยู่ต่างแดนนี่มันก็คิดหนักพอแฮงแล้วเรื่องหมู่นี้ ค่ะ คลิปนี้ยายรินก็มีมาฝากมาต้อนถึงเรื่องราวให้ฟังอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอดูแลสุขภาพดีๆ เด้อค่ะเด้อ ขอให้โชคดีมีชัย ขอให้มีความสุขนะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ